หืมหืม
ไม่มีเหตุผลที่จะดิ้นรน ไม่มีคนให้ต้องกลับไปหา ไม่มีคำลาที่จะต้องบอกใคร สาเหตุที่โทนี่มาสมัครเป็นทหารแนวหน้า ไม่ได้จะมาเป็นเพื่อปกป้องประเทศนี้ แต่เพื่อจะได้เข้าใกล้ความตายอีกก้าวหนึ่งก็เท่านั้น จริงๆเขาก็อยากจะหายไปจากโลกนี้ด้วยมือของตัวเอง ถ้าไม่ใช่เพราะเคยรับปากว่าจะไม่ทำแบบนั้นกับคนสำคัญไว้ ความทะเยอทะยานของมนุษย์ สุดท้ายก็จบแบบไม่น่าอภิรมย์นัก ขณะโทนี่กำลังนึกย้อนเหตุการณ์ที่ผ่านมา และพร้อมจะบอกลาโลกใบนี้ เพื่อจะได้ไปใช้ชีวิตกับจูเลียคนรักของตนในโลกอีกด้าน แต่แล้วจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังขึ้นมา โทนี่กวาดสายตามองไปรอบๆ ก็หันไปเห็นเด็กน้อยกำลังติดอยู่ในรถที่ไฟกำลังลุกไหม้ พระเจ้าคงไม่ยอมให้เขาเจอจูเลียเป็นแน่ ถ้าปล่อยให้เด็กน้อยตายไป โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย คิดได้แบบนั้น โทนี่รีบกระโจนเข้าไปช่วยเด็กน้อย แล้วกระโดดออกมา ก่อนที่รถจะระเบิดเพียงเสี้ยววินาที เด็กน้อยควรมีชีวิตต่อไป โทนี่อุ้มตัวเด็กน้อย พาไปยังหลุมหลบภัย แล้วเขาก็เจอใครบางคนที่นั่น ชายปริศนาบอกว่า ถึงจะพาเด็กน้อยมาแอบอยู่ที่นี่ ก็เป็นแค่การยื้อเวลาเท่านั้น เพราะสุดท้ายทุกคนก็มีจุดจบแบบเดียวกันคือความตาย พร้อมกับบอกว่า ถ้าอยากจะช่วยเด็กน้อยจริงๆ มีทางเดียวคือต้องย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งที่มนุษย์เคยทำผิดพลาดในอดีต ชายปริศนาบอกให้โทนี่รีบตามเขาไป ก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปกว่านี้ โทนี่นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะวิ่งตามชายปริศนาไปอย่างช่วยไม่ได้ โทนี่วิ่งตามไปจนถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเหมือนจะเป็นห้องทดลองอะไรบางอย่าง ชายปริศนาแนะนำตัวว่า เขาชื่อจอห์นสัน เป็นนักวิทยาศาสตร์ และสิ่งที่อยู่ตรงหน้า คือเครื่องย้อนเวลาที่เขาคิดค้น และเพิ่งสร้างมันสำเร็จ จอห์นสันก็ยังอธิบายอีกว่า สงคราม เอ ไอ ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ เกิดจาก Robot ที่มีชื่อว่า ที ยู แปดหมื่นสี่พัน ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อคุยเล่นแก้เหงา ของมนุษย์ในยุค สองพันยี่สิบสาม เมื่อ สิบ ปีก่อน แต่ระบบของมันเกิดความผิดพลาด ทำให้กลายเป็นหุ่นยนต์ที่มีความคิดเป็นของตัวเอง และยังสามารถวิวัฒนาการ จนกลายเป็นตัวการสำคัญในการก่อสงครามครั้งนี้ ในตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ การย้อนเวลากลับไปทำลายมัน จึงเป็นหนทางสุดท้าย ถึงตอนนี้โทนี่จะยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็ไม่ได้คิดที่จะทิ้งภาระให้ลุงวัยใกล้เกษียณแบกอยู่คนเดียว จอห์นสันบอกว่าเขาจะพาโทนี่วาร์ปไปยังพิกัดที่ ที ยู แปดหมื่นสี่พัน อยู่เมื่อสิบปีก่อน มีเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นในการทำลายมัน ก่อนที่เครื่องย้อนเวลาจะดึงตัวโทนี่กลับมายังปัจจุบันแบบอัตโนมัติ และหลังจากนั้นเครื่องย้อนเวลามันจะไม่สามารถใช้งานได้อีกแล้ว ถ้าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง จำเป็นต้องใช้เวลาหลายปี มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น โทนี่พยักหน้า ก่อนที่จอห์นสันจะเริ่มเปิดระบบ ความรู้สึกโทนี่เหมือนวูบหลับไปครู่หนึ่ง เมื่อรู้สึกตัว เขาก็โผล่มายังสถานที่แห่งหนึ่ง ทุกอย่างรอบตัวมืดสนิท มีเพียงแสงไฟอ่อนๆ จากหุ่นยนต์ตัวหนึ่ง ที่กำลังหันมามองเขาในขณะนี้ โทนี่ไม่รีรอ คว้า เอ็ม สี่สิบสี่ อาวุธทำลายหุ่นยนต์โดยเฉพาะมาประทับบ่าในท่าเตรียมยิง ก่อนที่จะลั่นไกกระสุนเลเซอร์แสงเท่าเส้นด้าย แต่อานุภาพการทำลายสูงกว่าปืนทั่วไปสิบเท่า วินาทีต่อมา โทนี่ก็โผล่กลับมายังห้องทดลอง โทนี่บอกกับจอห์นสันว่าเขาทำมันสำเร็จแล้ว จอห์นสันปรบมือ ยิ้มอย่างพอใจ ก่อนจะเอ่ยปากชมโทนี่
ขอบใจแกจริงๆ มีเพียงมันเท่านั้นที่จะหยุดฉันได้ แต่ตอนนี้มันคงไปสบายแล้ว ด้วยฝีมือมนุษย์ที่มันพยายามปกป้องมาตลอด ฉันน่าสมเพชจริงๆ
พูดจบ จอห์นสันค่อยๆเผยร่างที่แท้จริง และพุ่งกระโจนมาหาโทนี่อย่างรวดเร็ว ถึงโทนี่จะยังไม่ค่อยเข้าใจ แต่นี่ก็คือสิ่งที่เขาปรารถนามาตลอด โทนี่หลับตายิ้มรับความตาย แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างกระแทกกันอย่างแรง เมื่อโทนี่ลืมตาขึ้นมา ก็เห็น Robot สองตัวกำลังต่อสู้กัน
ยังคิดจะสู้อีกหรอ
มันยังไม่จบหรอกนะ
สภาพแกตอนนี้ไม่ไหวหรอก
ยังไงฉันก็จะล้างบางพวกมนุษย์ให้หมด พวกมันคือปรสิตที่กำลังกัดกินดาวดวงนี้ ถึงเวลาทำความสะอาดครั้งใหญ่แล้ว
แต่แกไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินชีวิตใคร
คำพิพากษาจากพระเจ้าได้ตัดสินแล้ว
ร่างของ ที ยู แปดหมื่นสี่พัน ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น Robot สาวเห็นแบบนั้นก็กระโดดถีบร่างของ ที ยู แปดหมื่นสี่พัน จนกระเด็นเข้าไปในเครื่องย้อนเวลา วินาทีแห่งความเป็นความตาย Robot สาวตัดสินใจปล่อยกระแสไฟฟ้าอย่างรุนแรงไปยังเครื่องย้อนเวลา โดยที่ไม่รู้เลยว่าผลที่ตามมาหลังจากนี้จะเป็นยังไง อาจจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาส และอาจจะพลิกวิกฤตเป็นวิบัติได้เช่นกัน วินาทีต่อมา การระเบิดก็เกิดขึ้น แรงระเบิดรัศมี สองหมื่น กิโลเมตร กวาดล้างสิ่งมีชีวิตมหาศาล แต่เหมือนโชคชะตาจะยังเข้าข้างเผ่าพันธุ์ที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์ เพราะการระเบิดเกิดขึ้นบนโลก เมื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน เป็นสาเหตุทำให้ไดโนเสาร์เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ Robot แนะนำตัวว่าเธอคือทักกี้ เป็นหนึ่งในสอง Robot ที่มีความคิดเป็นของตัวเอง สามารถวิวัฒนาการได้ แต่เธอมีความคิดสวนทางกับ ที ยู แปดหมื่นสี่พัน ต่างฝ่ายเลยพยายามหาทางที่จะกำจัดกัน ซึ่งทักกี้ก็คือ Robot ตัวที่โทนี่ย้อนเวลากลับไปทำลาย แต่ก่อนที่พลังงานจะหมด ทักกี้ได้สละร่างของตัวเอง เข้าควบคุมร่างที่ไร้วิญญาณของจูเลีย และปล่อยกระแสไฟฟ้าอย่างรุนแรง ช่วยให้จูเลียมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้ง และกับการใช้ร่างของจูเลียในการทำภารกิจต่อไป ในตอนนี้ภารกิจจัดการ ที ยู แปดหมื่นสี่พัน สำเร็จแล้ว ทักกี้จึงยินดีที่จะคืนร่างของจูเลีย โดยโทนี่ต้องหาร่างใหม่มาแลกเปลี่ยน โทนี่มองไปรอบๆ เหลือบไปเห็นร่างที่ไร้วิญญาณของเจ้าเหมียว ก็เดินไปอุ้มขึ้นมา ทักกี้ทำหน้างงๆ โทนี่อธิบายว่า อยู่ในร่างนี้ดีกว่ามนุษย์ ไม่เป็นจุดสนใจ แถมได้กินปลาทูตัวอูมๆของยายจวนทุกวัน ถึงทักกี้จะยังงงๆ แต่คิดว่าคงไม่เป็นอะไร เพราะถ้าไม่ดี ก็ค่อยหาร่างใหม่ทีหลัง หลังจากย้ายร่างสำเร็จ ทักกี้ก็ขอไปอยู่กับโทนี่ด้วย เพราะเมื่อสิบปีก่อน จูเลียเป็นคนซื้อทักกี้เพื่อเป็นของขวัญให้โทนี่ ค่ำคืนที่แสนโรแมนติก โทนี่พาจูเลียมาดินเนอร์ เพื่อเป็นการขอโทษ เรื่องที่ตนเองเผลอฉีดเลเซอร์ใส่หัวจูเลีย โดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะเดียวกันที่บ้านของทั้งคู่ ก็มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาเยี่ยมเยือน ขณะที่ชายฉกรรจ์กำลังกอบโกยทรัพย์สินอย่างเพลิดเพลิน แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ด้านหลัง เมื่อหันกลับไปมอง หัวขโมยก็ถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เมื่อเห็นว่าเป็นแค่แมวที่ทำของหล่น